วันนี้โชว์ซิเนี่ย sweet potato นะคะ มีสีแดงกับสีขาวนะ จะให้นางงามปลูกแล้วนะฮะ Take the spoon ค่ะ มาปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็จะให้นางงาม go deep deep เลยนะคะ ปลูกต้นมันนะคะ วันนี้ปลูกทั้งวันเลยนะฮะ ขุดลึกๆนะคะ เอานะคะ Put your hand on top of the plant first นะฮะ Yes, like this and knock. Yeah. นะคะ อย่างนั้นนะคะ Not too hard นะ เอาดินมากลบนะคะ นี่ค่ะ กลบลงไปเลยค่ะ คุณขา ดีงามพระราม 8 นะฮะท่านผู้ชม ดกๆเด้อล่ะ ลงหัวหลายๆเด้อ ลูกหลา เสร็จแล้วนะคะ สำหรับต้นแรกของเรานะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นางงาม วางลงไปเลยนะฮะ กูดแล้ว อ้าว ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ กวาดลงไปเลยค่ะดินค่ะ
No.
ลูกเยอะๆนะลูก อ้าว สำหรับสุดท้ายในวันนี้เราก็จะมาปลูกผักกาดกันนะทุกคน Chinese โคนะคะ เรียก Chinese โค มันสิแม่นอันผักกาด ผักกาดหินบ่ มันเป็นแนวนี้ ผักกาดแม่นหยังเป็นแนวนี้ นางงามก็ปลูกไปนะฮะ เตรียมหลุมไว้ให้นางเรียบร้อยแล้ว นางก็ปลูกอย่างเดียว แค่เอาหยอดลงอย่างเดียว แค่นี้ก็เสร็จ เสร็จจ้อย ไม่ยากเลย ดูดีๆนะ อึบ อึบ โอ้ย ทำหลุมแล้วก็หย่อนลงไปเลยแบบนี้ เห็นบ่เนาะ หย่อนไปเลยก็ดึงดินมากลบแค่นั้นเอง นี่ มันคือผักกาด มันเป็นผักกาดคือมีขนหวา มันสิแม่นผักกาดขมบ่หือ ผักกาดหินบ่พี่น้อง แต่ว่า มันบ่แม่นผักกาด มันบ่แม่นผักกาดขาวเด้ข่อยว่า จะแม่นผักกาดขาวบ่ ในรูปมันคือผักกาดขาวเนาะ เรียบร้อยแล้ว finish แล้วเหรอคะ โอเคค่ะ Thank you for today นะคะ Thank you นะคะ สวัสดีค่ะ คุณค่ะ เบิ่งนางงาม เบิ่งฝีมือนางงามด้วยค่ะ ปลูกตั้งเยอะเลย นี่เลิศหรูอลังการนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่น้อง จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ